สวัสดีครับวันนี้ก็พอผมเหมือนเดิมนะครับเรามาจับปลาเรา วันก่อนก็จับได้ตอนนึงนะครับฝนตก <coughs> วันนี้ก็ยังครึมๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตกไม้แต่หน้าไม่พลาดไม่รู้ว่าได้ทำคลิปนานสักกี่นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองแลกกัน ว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวได้ช่วยๆมากมาย อันนี้ก็ได้ตะกร้าไหมมาแล้วนะครับด้วยนี้ก็เสริมมาในราคา 68,000 บาทนะครับ ถ้าว่าอันนี้เป็นตะกร้าวิเศษนะครับนี่สามารถจับปลาได้คือมีแต่ตัวช่วยๆนะครับแต่อยู่ในตะกร้านี้ใครสนใจผมก็ให้โต๊ะกับจาก68,000เลือก800รวมส่งครับเนี่ย ติดต่อมาลั่งไม่ได้เลยครับนี้ อันนี้มาจากดาวนาเมกนะครับนี่คือส่งตรงมาจากนอกโลกเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองแลกกัน ว่าจะมี ตัวสวยๆมากๆครับ นี่เราได้เห็นลูกปลามั้งนะครับตะกร้าเล็กๆปะนี่ นี่ก็จะเป็น ลูกปลา อันนี้ก็ปลาเมียครับโดด นี่ไม่รู้สีอะไร นี่ก็ มาแล้วตรงนี้ครับ นี่วอด เวียนไปทางนี้คนก็ได้ครับเดี๋ยวทางนู้นก็ลงมาจับอีกที ก็ยังไม่ได้นะครับไม่รู้ไปไหนนี่ก็วอดลาวครับ วอดอย่างเสียครับ รอบนี้ไม่น่าพลาดกับนี่กับสีน้ำเงินมาแล้วครับตัวแรกครับ มาลุ่นแก้มก่อนครับแก้มแทนไม้ครับโอ้โหตัวนี้เฉียบลาวครับ มาแล่มาแล่มาแล่พี่น้อง เดี๋ยวรอเขานิ่งก่อนครับ นี่อ๋อ นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับผมชอนค่ายวันนี้นี่คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับค่ายวันละโคพ่อกับค่ายวันละโคปิดบ้านนอนเลย อันนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ที่ม่วงออกไปไหมกับโค1 2,000 3,000ย้อนไป7-8 ปีที่แล้วครับค่ายดีมากครับตอนนั้นไม่ใช่ว่าปลาแป้งละค่ายไม่ได้นะครับปลาแป้งค่ายได้ครับกระแสมันต้นไม้นะมีแต่คนยากเอามาพอค่ายกันเพจช่วงนั้น ในกลุ่ม Facebook กับดังมากับคนทำเสียมเงินได้คนแหลกรวยไปเลยครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหมดเบียร์แหละกันครับ <laughs> ผมผ่านมานานแล้วครับนี่ครับโอ้โห สวยงามมีตะแกร่ตะเกียบครับ ยาวถึงโกนห้างเลย เรียบร้อยกับตัวแรก อันนี้เดี๋ยวจับใส่ขวดไปก่อนครับ เรียบร้อยนะครับได้ไปแล้วหนึ่งตัว นี่ปลาจะชอบซ่อนตัวตามนี้นะครับ อันนี้ก็มีรุ่นแล้วนั่นเลยครับวอดวอดวอดอย่างไข่กันกับตัวนี้ อันนี้เรายอกพอยอกแร่พอ ฮึบฮึบ หานออกมาแล้วครับเมียตัวโพครับ สีน้ำเงินลาวครับตัวนี้ นี่ลูกปลาเยอะมากครับตัวเล็กๆครับ นี่ในตะกร้าครับเห็นไหมนี่ อ๋อในเหลืออันครับลูกปลาเพียบถ้าเราจับในปุ้งกี้กับเราห้าไม่พบนั่นฐานะผมตอนนี้มีวอดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาแลกตัวนี้ ถ้าว่าตัวนี้แก้มแทนเอาทันทีครับเพราะว่ามีคนสั่งจังเสียครับแก้มแทน แต่ถ้าว่าแก้มไม่แทนปล่อยครับไปเลี้ยงลูก แวบๆตัวเอียดนี้มันจะเป็นสีเท่าไม้ไม่แน่ใจครับ อ๋อสีเขียวนะครับ นี่ถ้าแก้มแทนเอา แก้มไม่แทนปล่อย สวยงามครับ แต่ไม่เอา นี่แต่เมื่อใครสนใจก็โค300นะครับรวมส่ง ผมขายให้ตก เดี๋ยว300นี่ไม่ใช่เท้าแต่เมียนะครับ ไม่ใช่เท้าแต่โพ300นี่ได้ทั้งโพได้ทั้งเมียนะครับไม่ต้องเพิ่มค่าส่ง300ก็คือพร้อมส่งครับรอรับอย่างเดียวครับ รอรับอยู่หน้าวัวไดเล่น นี่ก็ วอดนะครับอยู่ทางไหน ไม่มีนะครับ ถ้าว่าฝนลงดอกมาแล้ว นี่ปลาจะชอบอยู่บริเวณข้างๆมันนี่ ลงดอกมาแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่ก็วอดกับ เมียกับเบลเลอร์เลยครับตัวนี้ <laughs> ใหญ่ชิบหายครับ นี่จะเป็นเมียตัวสีเขียว ใหญ่มาครับ นี่เดี๋ยวเก็บใส่ขวดก่อนครับมันนี่ นี่วอดกันครับ นี่เหรอนี่เหรอไม่ตรงปล้อง อ่านกับข้าวอยู่อ่ะ อันนี้ชมไปยาวๆเลยครับตอนนี้เดี๋ยวก็อนุญาตเก็บตัวเมียแป๊บนึง แต่มาเลยวอดนี่ครับว่าได้ไหม พ้นอย่าเพิ่งตกกับขอเวลาสัก5 นาที มาแล้วครับ นี่โพเคี้ยวครับ ฝนตกไข่ลาวครับ กำลังมันเลย แถวนี้ก็น่ามีตัวจับดมๆไหม มันครับ มาแล้วลาวกับตัว มาแล้วครับ ยัง <laughs> เอาแต่สีน้ำเงินแก้มแทนนะครับสีเขียวแก้มแทนเท่านั้น ฮึบฮึบ โอ้นี่ก็สวยเหมือนกันครับ แต่ว่าแมว ย่องมาตรงนี้แล้วครับ นี่ก็ มีวอดเหมือนกันกับใต้ใบไม้ตรงนี้ แต่น่าจะไม่มีตัว นี่ก็ปล่อยผ่านครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ โอ้ นี่ก็เพื่อมีนะครับไม่มีก็แล้วไป ตรงนี้ก็เทสวยเลย ลูกเพียบกันนี่ลูกละเล็กๆเยอะมากกับนั่นโอ้โหนี่วอดกับ ใช่ไหมวอดแตกแล้ว ไม่เจอ นี่วอดนี่สวยงามมากครับ ดักไว้ก่อนกันนี้ให้เล่เล่เล่ โอ้เดี๋ยว มันเล่ไม่เห็นเราครับเรียกมัน นี่ครับ สวยงามครับ ให้เล่ทีเลยครับนี่เล่เล่เล่ ฮึบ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  ไม่รู้มีตัวไม้ครับตึงด้านหน้าเรานี้ยังช่องวอดเลยครับ มีนะครับ เป็นสีเขียว ธรรมดานะครับแต่ก็ช่วยเดี๋ยวตกใจนะครับแค่มาจับตรงนี้ก่อน นี่วอดนะครับมัน นั่นนะ ตึงข้างๆนี่ติดๆเลยอ่ะ อันวอดนะครับนี่นู่นอย่าฝนตกอะแคบซอยก่อนครับตัวนี้ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ได้แล้วครับสองตัว สีเขียวเพียบ แกมแทนไม้ไม่รู้ครับโอ้มาแล้วกับแกมแทนตัวแรกของเรา ขอเคลือบร้อยเลยครับตัวนี้ แต่ว่าคาดกับตัวนี้ มาเลยอีกตัวนึง ตัวนี้ก็คาดอยู่ละซะไม่ช่วย เดี๋ยวฝนตกนะแคบไป นี่เจ้านี่จับดมๆกับก็น่าโดน นี่เรียบร้อยกับชื่อมัน แมว ไม่ได้ให้เล่รายละเอียดปลาสักเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้ช่วยๆกันให้เล่ อันนี้เลยกับวิ่งควันอย่างแรง ลูกเครียด นี่ก็วอดลาวนะครับ นี่ตะกร้าวิเศษนะครับเห็นไหมครับจับติดแต่ปลานะครับตะกร้านี่ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับจาก68,000นะครับเราได้เหลือ800รวมทุงครับ หาเห็นไหมกับมันวอดลาว ไม่ใช่อย่างตัว นี่เดินเลยวอดก็ได้ครับในนี้ โอ้โหวอดนี่ สวยงามมากครับ ไอ้ยาแต่ไม่ตัวเลย อยู่วอดกันวอดแตกเลยขาตีเลยนี่ ก็ไม่มีตัวนะครับบนเทียงครับ ปลาน่าจะเที่ยวเม็ด ถึงฝนก็เริ่มมาแล้ว มาแล้วปลามีการศึกษาแล้วนะครับ มาแล้วปลาติดซอบกันนี่ป่องๆบันนี้ น่ายั่งผมว่า ตั้งหลักปักฐานก่อน โอ้โห ไงครับตัวนี้ไง ต่างโปต่างเมียครับ ตัวเมียยังบอกติดไว้กับมาเอาอย่างยุครับ นี่ตัวผู้ครับ มันก็ช่วยนะครับนี่ช่วยในแบบของมันครับ นี่ครับรอย นี่ ไอ้ยา ฝนตกแล้วครับพี่น้อง กำลังมันบอดีนะครับ ฝ่าฝนไม่ค่อยเป็นใจต่อเลยนะครับนี่ทุกวันเลยบ่ได้วางสัก20 นาทีมั้ง อากาศดีๆเตียงๆได้มาจนปลากับแสงดีๆ ฝนตกใส่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้อันนี้ก็เอาโซนนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเวียนโซนนู้นมั้งครับไม่ได้เวียนเลยกับช่องคลิปแล้ว วันนี้ก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ สนใจอยากได้ปลาก็ติดต่อมาได้นะครับชื่อเฟซชื่อเดียวก็ชื่อ YouTube นะครับ พิมพ์วันชัย เอี่ยมทองหรือว่าเน็ตวันชัย เอี่ยมทองก็ขึ้นมาเลยครับ ราคาย่อมเยาครับแบ่งปันครับ ตะการนี้ก็จากใบละ68,000นะครับเหลือ800รวมส่งครับเดี๋ยวผมส่งให้เลย วันนี้ขอปิดคลิปไปก่อนครับ